ท่านผู้ชมหลายๆท่านช่วงนี้ก็อาจจะบอกว่าเนี่ยชีวิตฉันขาขึ้นมากๆเลยนะขาขึ้นก่ายหน้าผากเลยแบบบอกไม่ถูกเลยนะมือไม่พอนะต้องเอาขามาก่ายหน้าผากด้วยจะทำยังไงวะพรุ่งนี้จะเอาอะไรกินนะอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันแพงขึ้นหมดเลยค่าครองชีพก็สูงขึ้นแต่รายได้ขั้นต่ำเนี่ยมันกลับ เท่าเดิมบางท่านก็บอกลดลงด้วยซ้ำไปเขาบอกว่าช่วงหลังปีใหม่ที่ผ่านมานี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าวัตถุดิบอาหารต่างๆเนี่ยนะฮะเริ่มทยอยกันขึ้นราคาโดยเฉพาะเนื้อหมูเนี่ยที่มีการปรับราคาแบบก้าวกระโดดเพราะด้วยสถานการณ์ของการระบาดโรคในหมูเนี่ยท่านผู้ชมนะหลังจากนั้นเนี่ยวัตถุดิบอาหารอื่นๆก็ปรับขึ้นราคาอย่างต่อเนื่องนะด้วยเช่นกันยกตัวอย่างเช่นไข่ไก่เนื้อไก่กุ้งขาวซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ยที่จำเป็นจะต้องขยับราคาอาหารขึ้นด้วยเช่นกันเพราะว่าต้นทุนมันสูงขึ้นและผู้บริโภคเนี่ยที่ต้องแบกรับการซื้ออาหารที่ราคามันเพิ่มขึ้นเขาบอกว่าอะไรเพิ่มขึ้นบ้างล่ะเปรียบเทียบราคากันหน่อย ถ้าย้อนไปเมื่อธันวาปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาหมูเนื้อแดงเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท แต่พอขยับมาปีใหม่ปุ๊บมกราสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองร้อยบาทบางที่สองร้อยยี่สิบ บางที่สองร้อยสามสิบ บางที่สองร้อยห้าสิบไปแล้วด้วยซ้ำไปไข่ไก่หลังจากหมูขึ้นก็มายอมน้อยหน้ากันแหละขยับขึ้นตามบ้างปกติฟองละสองบาทแปดสิบสตางค์ก็เป็นสามบาทหรือแม้กระทั่งเนื้อไก่อบปกติซื้อกันที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมณวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็มีแนวโน้มจะขยับขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนื่องจากว่าอะไรคนทานหมูมันแพงขยับมาทานไก่มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆหรือลามไปแม้กระทั่งกุ้งขาวเนี่ยขนาดสี่สิบตัวต่อกิโลกรัม ก็ขึ้นจากปกติเดิมเนี่ยนะไม่เกินกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยสามสิบ สองร้อยห้าสิบแต่ณขณะนี้ขยับขึ้นไปแล้วสามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมและทุกๆอย่างมันก็เริ่มแพงขึ้นแพงขึ้นท่านผู้ชมเขาเรียกว่าแพงทั้งแผ่นดินจริงๆผมไม่ได้โจมตีรัฐบาลแต่อย่างใดนะเพียงแต่บอกว่าเนี่ยพอทุกอย่างมันแพงขึ้นแนวทางการแก้ปัญหาคืออะไรคือการแก้ปัญหาระยะสั้นมันก็โอเคแต่ระยะยาวเนี่ยจะบูรณาการมันยังไงจะแก้ปัญหามันยังไงโรคอหิวาตกโรคเนี่ยแอฟริกาในหมูเนี่ยก็ต้องยอมรับมันแล้วล่ะว่ามันมีเกิดขึ้นจริงๆมันมีเกิดขึ้นมากี่ปีแล้วยอมรับกันบ้างถ้าการยอมรับกันบ้างเนี่ยมันจะเป็นผลดีนะกับผู้บริโภคด้วยเพราะอะไรเขาเข้าใจในตรรกะเขาเข้าใจในกระบวนการว่าอ๋อหมูมันติดโรคนะมันเป็นอย่างนี้เรารัฐบาลควรจะช่วยเหลือเกษตรกรยังไงในการเลี้ยงหมูใครมีปัญหาอะไรกรุณารับฟังเขาเถอะไม่ใช่โอ้ยไม่มีโอ้ยไม่เป็นโอ้ยไม่ใช่ อย่าพูดอย่างนี้เอออะไรเนี่ยไม่รู้หมูแพงจะไปโทษจำนำข้าวอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะบอกหมูแพงเนี่ยเพราะโกงจำนำข้าวคราวที่แล้วมันก็ใช้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแก้เป็นเรื่องๆไปปัญหาวันนี้ก็คือวันนี้ไม่ใช่ปัญหาวันนี้คุณจะย้อนไปเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว มันคนละเรื่องกันมันไม่ใช่แบบเนี่ยทะเลาะกันเรื่องนี้แล้วก็กลับไปร้อนแบบทะเลาะกันวันนี้เนี่ยเรื่องนี้นะเรื่อง A แต่กลับไปเรื่อง C ต่อมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะแก้ปัญหาเป็นเรื่องๆแก้ปัญหาให้ตรงจุดมันแพงจากตรงไหนอาหารมันแพงอ่ะก็ไปอุดหนุนราคาอาหารสัตว์ไหมเออช่วยเกษตรกรไหมแทนที่เกษตรกรเนี่ยจะต้องเจ็บตัวคนเดียวเนี่ยรัฐเข้าไปอุดหนุนหน่อยไหมเออมีมาตรการช่วยเหลืออะไรบ้างโรคสัตว์อหิวาตกโรคเนี่ยในหมูเนี่ยแอฟริกาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรควรจะทำอย่างไรป้องกันมันควรจะเลี้ยงแบบไหนจากเยอะๆเนี่ยอาจจะขยับมาเป็นน้อยๆหน่อยไหมเพื่อเป็นการดูแลให้มันทั่วถึงเออก็ต้องให้ความรู้ไม่ใช่บอกไม่มีไม่มีอย่างเดียวไม่มีแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ยอมรับความจริง สุดท้ายเนี่ยใครแบกรับอ่ะก็พวกประชาชนเนี่ยแหละพวกเราเนี่ยแหละซื้อหมูแพงขึ้นพวกคุณก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกเพราะมีตังค์ซื้อไงแต่คนไม่มีตังค์ซื้อลำบากนะแต่ก่อนเนี่ยก็เราเกิดมาเราก็รู้จักคำว่าหมูแล้วกะเพราหมูสับไข่เจียวหมูสับหมูทอดกระเทียมมันก็มีอยู่แค่นี้และถ้าหมูแพงจะแดกอะไรละคราวนี้จะไก่แพงก็แดกอะไรก็ไม่ได้แล้วคราวนี้ไม่รู้จะพูดยังไงอย่าอึนบอกไว้แล้วว่าอย่าอึนทำงานก็คือทำงานอาสามาทำงานก็ต้องทำให้เต็มที่ไม่ใช่จะบอกหมูแพงไปกินไก่ไก่แพงไปกินกุ้งและสรุปมันไก่แพงหมูแพงปลาแพงกุ้งแพงปลาหมึกแพงกูจะแดกอะไรอ่ะไม่ต้องไปแดกหญ้ามันก็ตายเหรอพูดแล้วก็ขึ้นไปแล้วครับขอบคุณครับ